สวัสดีค่ะทุกคนมาดูไพ่เล่าเรื่องกันนะคะว่า วันนี้จะออกมาเป็นเรื่องราวของใครนะ ทีเนี้ยวันพรุ่งนี้ยังไม่รับปากนะคะว่าจะได้ทำแรนดอมให้กับเพื่อนๆดูไหมนะ เพราะว่า แม่หมอจะเดินทางออกนอกสถานที่เลยไม่แน่ใจว่า ตรงนั้นน่ะมันจะมีอะไรต่างๆพร้อมไหมเช่น รูปลั๊กไฟที่จะเสียบขาตั้งกล้องหรืออะไรแบบนี้นะ แม่หมอจะไป พักผ่อนแถวหัวหินวันพรุ่งนี้นะคะ ก็เลยยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะสะดวกทำให้ได้หรือเปล่านะ แต่เคสดูดวงอ่ะยังได้เหมือนเดิมนะคะ โดยเฉพาะดูแบบคลิปเนี่ย ยังจองกันได้ตลอดนะ เพราะว่าแบบคลิปมันส่งแบบไม่รีบเนาะ แต่ถ้าเกิดเป็นเคสโทรสดพวกนี้อาจจะต้องเป็นช่วงเวลา ติดดึกไปนิดนึงเลยประมาณอย่างนี้นะเพื่อนนะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็ติดต่อมาทาง Line ID นะคะ ทีนี้มาดูไพ่เล่าเรื่องวันนี้กันว่าเรื่องราวจะออกมาเป็นของใคร ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงเขาดีๆนะ ขอให้ออกมาใช่และตรง เพื่อนๆมากที่สุดนะคะ ไปกันเลย ตั้งจิตอธิษฐานค่ะ 8ถ้วยเกิดขึ้นในฝั่งของเขานะคะ8ถ้วยเนี่ยคุณเห็นไหมว่ามันทิ้งแบบกระเลกระลาดเลยถ้วยตรงเนี้ย เขาเดินหันหลังให้คุณ เพราะฉะนั้นมันเป็นตัวที่บอกได้ค่ะว่าเขานั้น เป็นคนที่เทคุณนะ เป็นคนที่เทคุณไปก่อนแบบคุณก็ไม่ได้รู้ตัวเลยอะว่าคุณทำอะไรผิดอะ ทำไมเขาถึงได้เดินหันหลังให้กับคุณแบบเนี้ย เก็บกระเป๋าไปเลยเห็นไหม เป็นในลักษณะที่เรียกได้ว่าไม่มองหน้าไม่พูดไม่คุยไม่อะไรไม่สานสัมพันธ์เลยนะ8ถ้วย เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าอย่างน้อยๆเนี่ยนะคะ พลังงานอ่ะ8เดือนขึ้นไป อย่างขั้นต่ำเลยนะ ส่วนใหญ่หลักปีขึ้นไป พวกคุณไม่เคยมีการติดต่อสื่อสาร ไม่เคยได้ประสานงานกัน ไม่เคยได้พูดคุย ไม่เคยได้อะไรกันเลยนะ เหมือนกับเรานั้นไม่มีตัวตนต่อกันและกันเลยอย่างนั้นนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขาทำกับคุณ คือเขาเป็นคนที่เทคุณไปในอดีตนะ ทำไมอยู่ๆไพ่เทเกิดขึ้นใหม่แล้วไม่รู้นะ แต่ชัดเจนค่ะ วันนี้ต้องเป็นเรื่องราวของคนในอดีตนะคะ เปิดมาก็ใช่เลย เขาเทคุณไปในความสัมพันธ์โดยที่คุณก็ไม่ได้รู้ว่าคุณไปทำอะไรให้กับเขาอะไรแบบนี้ ไปก็ไปแบบงงๆ คือ นึกจะไปก็ไป ไม่ได้บอกไม่ได้กล่าว ไม่ได้บอกเหตุผลอะไรทั้งสิ้นอะไรแบบนี้นะคะ ตอนนี้ตัวของคุณน่ะเหรอ Queen of Wands นี่คือสิ่งที่คุณเป็น ราชินีไม้เท้า ตอนนี้ตัวคุณน่ะ แสดงว่าในอดีตนะ ตอนที่คนคนนั้นเทคุณไปเนี่ย คุณเนี่ยเคยเสียใจเพราะเขามามากใช่ไหม เพราะว่ามันเป็นลักษณะเหมือนกับว่าคุณนั้นเคยช่วยเหลือเขาเคย support เขา ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการทำงานนะคะ การช่วยเหลือกันในเรื่องของงาน การ support กันในเรื่องเวลาที่คนคนนี้เขาอาจจะมีปัญหาไหม ในด้านของการไปทำงานร่วมกันกับคนอื่น ก็ได้ คุณก็อาจจะเคย support จิตใจเขา อยู่เป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจเขา บางคนอาจจะเรียกได้ว่า support การเงินการทอง เพราะพลังงานแบบนี้คุณเป็นคนที่จริงจังจริงใจนะ แต่ก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคน ราชินีก็คือราชินีนะ เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าคุณน่าจะต้องเคยช่วยเหลือเขาในเรื่องลักษณะประมาณอย่างนี้ มาก่อนในอดีต แล้วอยู่ๆคนคนนี้ ทิ้งคุณไปในความสัมพันธ์น่ะ แล้วมันเหมือนกับว่าตัวคุณน่ะ คุณเจ็บปวดจนคุณกลับมายืนอย่างได้อย่างสง่าอีกครั้งอย่างในวันนี้ค่ะ จากการกระทำของคนคนนี้ นะคะ ตอนนี้คนที่ทิ้งคุณไปคนนั้นน่ะ เหมือนอยากจะกลับมาในชีวิตของคุณยังไงอย่างนั้นเลย เขาเก็บกระเป๋าหนีจากคุณไป แต่เหมือนกับเวลาเนี้ยในหัวของคิดของเขาอ่ะ เขาอยากกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้ง อยากเฉลิมฉลอง อยากมีความยินดี อยากกลับมาสานสัมพันธ์กับคุณน่ะ มันเป็นลักษณะที่เรียกได้ว่า ไม่รู้ว่าอะไรไปโดนจิตโดนใจเขา ตอนที่เขานึกจะไปก็ไป เห็นไหม พอนึกจะมา ก็นึกจะมา อยากจะมาสานสัมพันธ์กับคุณ อยากจะมาดีกับคุณ เดี๋ยวดูไพ่ขยายไปเรื่อยๆนะคะ เขาเป็นอะไรของเขา แล้วก็ปิดแล้วก็เปิด เดี๋ยวมาเดี๋ยวไป อะไรของเขาเนี่ย แล้วยังไงต่อ เก้าเหรียญเกิดขึ้นในฝั่งของคุณ คุณน่ะกลายเป็นคนแบบว่าอยู่ได้ด้วยตัวเองไปแล้วอะโอ้งั้นก็ชัดเจนเลยค่ะ นะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่า คุณเคยทุ่มเททำทุกอย่างเพื่อเขาอะ คุณดีกับเขาจริงๆ มันเป็นลักษณะของผู้หญิงใจดี ผู้หญิงที่เมตตาเขาช่วยเหลือเขาทุกอย่าง แต่เขานั้นเลือกที่จะเทคุณไปในอดีต จนคุณสามารถที่เรียกได้ว่า คุณผ่านร้อนผ่านหนาวเนี่ย8 เดือน 9 เดือนที่ห่างจากความสัมพันธ์ไปเป็นขั้นต่ำอ่ะ คุณกลับมายืนอยู่ได้ด้วยตัวเองอีกครั้ง คุณอาจจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเป็นเพื่อน อาจจะมีความสุขกับการปลูกต้นไม้ อาจจะมีความสุขกับการทำงานที่เน้นแบบลงทุน ลงทุนก็คือใช้เงินลงทุนนะ แล้วดูการออกดอกออกผลของเม็ดเงินเม็ดทองรายได้ที่คุณได้ลงแรงทำไป คือคุณย้ายโฟกัส มาดูแค่แวดล้อมของตัวคุณ แล้วก็การเงินของคุณเนี่ย การงานแค่นั้นละตอนเนี้ยที่คุณอยู่อ่ะ คุณอยู่ได้ถึงมันจะเหงา คุณก็อยู่แบบเหงาๆอย่างนี้แหละ มันเป็นพลังงานของคนที่ เรียกได้ว่า มันเจ็บจนมันชา แล้วก็สามารถที่จะ เติบโตได้ด้วยตัวเองอะไรอย่างนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้ไพ่ของเขาเกิดขึ้นนะ เด็กถือไม้เท้า คุณเป็นพลังงานราชินีถือไม้เท้าแม่หมอพอเข้าใจละ แสดงว่าตั้งแต่ต้นตอนที่คุณน่ะได้เริ่มรู้จักกันน่ะ จริงๆพลังงานของคุณถ้ามันเป็น Queen of Wands เป็นราชินีไม้เท้าแสดงว่า มันเป็นพลังงานนั่งแท่นใช่ไหม แสดงว่าคุณน่าจะเป็นผู้บริหารไหม ในองค์กรใดองค์กรหนึ่งไม่ก็อาจจะเป็นเจ้าของกิจการณตอนเวลาที่คุณได้รู้จักกับคนคนนี้ ในขณะที่คนคนนี้เป็นพลังงานแบบเด็กๆอ่ะ เพราะว่ามันเป็นลักษณะเด็กถือไม้เท้านึกออกไหม เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ไหมว่าตำแหน่งหน้าที่การงานอะไรมันอาจจะมีการลดหลั่นกันไปในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ เด็กถือไม้เท้ากับราชินีถือไม้เท้า อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นนะคุณมีมากกว่าเขาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว พออยู่ในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันคุณช่วยเหลือเขาคุณ support เขา แต่ไม่รู้ด้วยเหตุการณ์อะไรอ่ะ ทำไมเขาถึงได้ทิ้งคุณไปเทคุณไปแบบนี้ ทั้งๆที่คุณก็ช่วยเหลือ support เขาทุกสิ่งทุกอย่าง คุณไม่ได้เคยคิดอะไรเลยนอกจากที่คาดหวังว่าแค่เขาอยู่ในความสัมพันธ์ แค่มีความซื่อสัตย์ต่อกัน ชัดเจนต่อกัน คุณไม่ได้คิดอะไรเลย แต่เรื่องง่ายๆแค่นี้ คนคนนี้ ก็ทำไม่ได้นะคะ ประมาณนี้นะ กลับกลายเป็นว่าเวลานี้อยากจะกลับมาในชีวิตของคุณอย่างนั้นน่ะ อยากกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้ง อยากกลับมาขอคืนดี อยากกลับมาสานสัมพันธ์ด้วยนะ เนี่ยมันเป็นการที่บ่งบอกว่าพวกคุณนะคะ เคยมีการปิดกั้นการสื่อสารกันไป เนี่ย แสดงว่าสองดาบอันนี้มันแปลว่าคนคนนี้เลือกที่จะเดินออกจากชีวิตของคุณก่อนด้วย และเป็นคนที่บล็อกคุณก่อนด้วย ทำไมเขาถึงได้ทำร้ายคุณแบบนี้ ทำร้ายคุณแต่อยากกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ ทำร้ายจนคุณเจ็บปวดไม่ไหว จนกว่าที่คุณจะได้เป็นแบบนี้ มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าเขาปิดกั้นการสื่อสารคุณ บล็อกเฟซ บล็อกไลน์ บล็อก TikTok บล็อก IG บล็อกทุกอย่างเท่าที่มันจะบล็อกได้ กลับมีความรู้สึกเหมือนกับว่า หนีออกห่างจากความสัมพันธ์ของคุณ บล็อกคุณ แต่ลึกๆกลับมีความรู้สึกว่าอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์กับคุณเนี่ย เป็นแค่เพียงเพราะว่าพลังงานคุณกับเขาไม่ตรงกันหรอ เพราะพลังงานคุณเป็นแบบราชินี เป็นแบบผู้บริหารน่ะ พลังงานของเขามันเป็นเพียงเด็กทำงานน่ะ อะไรแบบเนี้ย เขาเป็นคนที่คิดมากหรอคะ ในเรื่องของที่ว่าเลเวลของคุณทั้งสองคน หรือว่า สถานะทางสังคมของคุณก็ได้ ด้านหน้าที่การงานสองคนมันไม่เท่ากันหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาเลยออกจากชีวิตของคุณไปหรือเปล่าคะ เพราะว่าดูรูปการถ้ามันขึ้นมาแค่เนี้ย มันจะเป็นเพียงแค่นี้จริงๆเลยนะ ไพ่ออกมาเดี๋ยวแม่หมออ่านเลยนะคะ ตอนนี้คนคนนี้อ๋อที่มันเป็นแบบนี้เพราะว่า จะบอกว่าเจ็ดดาบเนี่ยที่มันเกิดขึ้นคนคนนี้มีอะไรบางอย่างนะที่เขาออกจากความสัมพันธ์ของคุณไปเนี่ย เพราะว่ามันเป็นลักษณะของคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมอะค่ะเห็นไหมอันนี้มันเป็นไพ่โจร โจรที่กำลังแบกดาบอยู่เห็นปะคือการลักขโมยคือการแอบทำแสดงว่าคนคนนี้มีอะไรบางอย่างที่แอบทำคุณลับหลังณตอนนั้น แอบทำลับๆล่อๆแอบแทงข้างหลัง แอบที่เรียกได้ว่า มีอะไรที่อยู่ในเป็นความตื้นลึกหนาบางในความสัมพันธ์อะ หรือเขาอาจจะไปทำอะไรบางอย่างที่มันเป็นสีเทาๆไหม ที่คุณไม่รู้อะไรแบบเนี้ย และเขาก็ไม่ได้บอกคุณ แต่คุณมองเขาดีมากเลยนะในทุกๆอย่างอะคุณไม่เคยมองเลยว่าเขาจะเป็นคนไม่ดีอะ แต่เพราะเขามีพลังงานแบบสิ่งที่เขาแอบลี้ลับแอบทำอะไรอย่างนี้อยู่เช่น สมมุตินะบางคนอาจจะ ขายยาไหมอะอะไรที่มันแบบที่คุณไม่รู้ หรือจะอะไรได้อีกอะ เล่นพนันบอลไหมหรืออะไรคบซ้อน เห็นแก่ผลประโยชน์ส่วนตัวของเขาเองอะไรแบบเนี้ยมันเป็นพลังงานแบบว่าเขามีอะไรบางอย่างที่เขาไปทำลับหลังคุณที่ไม่ได้บอกคุณไงแล้วแต่คุณดีกับเขาจริงๆนะ คุณทุ่มเทคุณทำให้กับเขาทุกอย่างจริงๆอ่ะแบบคุณก็หาเหตุผลไม่ได้ว่าทำไมถึงได้เทฉัน แบบนี้ทำไมถึงได้ทิ้งให้ฉันเจ็บปวดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยคนคนนี้มีอะไรทำลับหลังคุณค่ะสรุปง่ายๆเลย ที่คุณไม่ได้รู้แล้วมันเป็นสิ่งที่มันไม่ดีที่เขาไปทำไว้เขาจึงเลือกที่จะทิ้งความสัมพันธ์ของคุณไป แล้วก็ปิดกั้นการสื่อสารคุณในทุกๆช่องทางเลยกับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะจนคุณเนี่ยเรียกได้ว่า คุณย้ายโฟกัสอะ คุณช่วยเหลือคนแบบนี้คุณรู้สึกเหมือนคุณช่วยเหลืองูเห่าอ่ะ คุณย้ายโฟกัสอะกลับมาดูแลตัวคุณเองจนตอนนี้ด้านการเงินการงานของคุณอะมันมั่นคงมากๆเลย เนี่ยพลังงาน ราชาถือเหรียญ การเงินคุณดีมากในเวลานี้ การงานนอกจากดีแล้วการเงินก็ดีแบบพุ่งเลยถ้าคนคนนี้เขาได้สอดได้ส่องพลังงานของคุณในพื้นที่ของเขาเขาจะเห็นชัดเจนเลยว่าเขาจะรู้สึกเลยนะว่าพลังงานคุณทำไมมันดูสบายจังเลยในขณะพลังงานของเขามันเป็นเพียง เด็กถือไม้เท้า แต่คุณเป็นราชาถือเหรียญแล้วอะแล้วก็เป็นราชินีถือไม้เท้าอะมันคนละเลเวลกันเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่า เวลาเนี้ยที่เขาส่องคุณอะเขาเปรียบเทียบตัวคุณกับเขาอยู่นะว่าพลังงานคุณที่ไม่มีเขาอยู่ทำไมพลังงานชีวิตคุณไปได้ไกลขนาดนี้ทำไมของเขายังเหมือนกับย่ำอยู่กับที่อยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะแม่หมอมองว่าไม่ใช่เพราะอะไรเลยนะมันน่าจะเป็นเพราะเหตุผลที่เขามีอะไรทำลับๆล่อๆอยู่หลังคุณที่เขาไม่ได้บอกคุณนั่นแหละที่ฉุดชีวิตของเขาให้ตกต่ำอะนะเพราะต่อให้เขาหายไปจากชีวิตของคุณอะ ชีวิตคุณดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะ แต่ชีวิตของเขามันย่ำอยู่กับที่แล้วมันตกต่ำลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นคนคนนี้เริ่มมีการสอดส่องเริ่มมีการคิดถึงอยากสามถ้วยกับคุณไงอยากกลับมาในความสัมพันธ์กับคุณนะคะตอนนี้เขามีความรู้สึกเหมือนกับว่า เขาอะ จะทำยังไงให้ได้กลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้งนะคะ The Wheel of Fortune เกิดขึ้น มันอาจจะถึงเวลาแล้วไหม หรือไม่งั้นก็บอกว่าอีกไม่นานนี้แหละมันน่าจะถึงเวลา การเวลาเปลี่ยนผ่านโชคชะตาเปลี่ยนผ่าน อาจจะมีโอกาสนะที่คนคนนี้ อาจจะคิดอะไรบางอย่างได้แล้วหวนกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้งแค่หวนมานะแต่แม่หมอไม่รู้นะว่าเขาจะทำอะไรแต่ที่แน่ๆหนึ่งในเจตนาที่เขาจะหวนกลับมาคือเขาอยากจะเหมือนกับอยากจะมาขอคุณคืนดีอะค่ะนะพลังงานของคุณตอนนี้เหรอ ราชาถือถ้วย คุณเรียกได้ว่าคุณมั่นคงอยู่กับในตัวเองแล้วอะคุณมั่นคงกับชีวิตตัวเองแบบสุดๆไปเลยอะค่ะ จริงๆมันเป็นพลังงานที่อยู่ได้แบบไม่จำเป็นต้องมีใครเลยอะ ถ้ามันหาคนที่ดีหรือหาคนที่ซื่อสัตย์กับคุณไม่ได้หรือคนที่มีทัศนคติไปทางเดียวกันกับคุณได้เพราะจริงๆคุณเป็นคนที่จิตใจดีอ่อนโยนและช่วยเหลือทุกคนอยู่แล้วแต่คุณก็เป็นคนที่เฉียบขาดนะเด็ดขาดกับตัวเองแล้วก็กับทุกความสัมพันธ์นะคะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของเขาที่เขามีอะไรลับๆล่อๆแบบนี้คุณจะไม่ชอบเพราะฉะนั้น ครั้งหนึ่งเขาเคยบล็อกคุณเคยปิดกั้นการสื่อสารคุณตัดคุณทุกช่องทางแม่หมอเห็นว่าในขณะเดียวกันวันที่คุณแข็งแรงยืนหยัดได้ด้วยตัวเองแล้วนั้น ในทางกลับกันคุณก็บล็อกเขาเหมือนกันบล็อกฉันเหรอฉันก็บล็อกคืนอะไรอย่างเงี้ยบล็อกแล้วไม่บล็อกแค่ทางเดียวคุณน่าจะบล็อกในทุกช่องทางเลยจริงๆรวมทั้งอาจจะลบเฟซลบไลน์อะไรกันไปทิ้งด้วยไหมไม่ใช่แค่บล็อกเดียวแต่ลบอดีตออกไปเลยอย่างนั้นน่ะ น่าจะถึงขนาดนั้นเลยด้วยซ้ำนะคะพลังงานคุณตั้งหลักได้ด้วยตัวเองแล้วคุณไม่อยากจะกลับไป กระเดือกคนแบบนี้อีกแล้วอ่ะคนที่เหมือนกับ ไม่มีความจริงใจในความสัมพันธ์น่ะอาจจะมีในลักษณะของการที่คบแทรกคบซ้อนไหมก็อาจจะมีโอกาสมีส่วนได้เหมือนกันเพราะมันเป็นไพ่ของคนที่บอกว่ามีความเป็นเจ้าเล่ห์อะค่ะประมาณนี้นะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่เทพคติกันนะคะว่าเทพคติจะเล่าเรื่องราวว่ายังไงนะคะ นรสิงห์เกิดขึ้นในฝั่งของเขาโอเคค่ะเหตุผลที่เขาอยากกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งเพราะเขามีความรู้สึกเหมือนกับว่าชีวิตเขาถูกติดล็อก ชีวิตเขามีตาบาปอยู่ที่คุณ เขาทำคุณไว้เยอะแล้วมันเป็นลักษณะที่ว่ามันเหมือนกับชีวิตเขาก้าวหน้าไปไม่ได้เลยติดวิบากกรรมกับคุณหรออะไรแบบเนี้ยเขาอยากกลับมา ปลดล็อกชีวิตตัวเขาเองอะไรประมาณอย่างนี้นะคะแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าสายตาที่เขามองคุณอ่ะเขามองว่าคุณเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายนะเพียงแต่ว่าตอนนี้เขาคิดไม่ออกแล้วว่า คุณยังจะให้โอกาสเขาได้กลับมาอีกไหมในพลังงานชีวิตของเขาอะนะคะ แต่เขารู้ว่าคุณอะเคยเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าถามแม่หมอดูจากหน้าไพ่นะ แม่หมอมองว่าคุณใจแข็งอะ คุณไม่อยากกลับไป ในความสัมพันธ์แบบนี้อีกแล้ว คุณรู้สึกว่าเขาทำกับคุณเนี่ยมันเหมือนไม่ใช่คนอะมันแรงเกินไปมากอะตอนนี้คนคนนี้เขารู้สึกว่าเขาเคราะห์ร้ายนะ เคราะห์ร้ายที่ว่าคุณหลงลืมเขาไปแล้ว คุณไม่ต้องการเขาแล้ว อะไรแบบเนี้ย วันนี้คุณไม่มีเขาอยู่ในชีวิต คุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณไม่กลับมาง้อเขาไม่กลับมาอะไรเขาอย่างนี้อีกแล้ว นี่คือสิ่งที่เขารู้สึก แต่จริงๆเปล่าเลย ทุกอย่างทั้งหมดที่มันเป็นแบบนี้เพราะตัวเขาแหละทำใส่คุณก่อน จนวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวแล้วกับคนแบบนี้นะคะ คนที่ไม่มีจิตสำนึก คนที่เนรคุณคน คุณไม่ทนแล้วอะ คุณก็เลยเลือกที่จะออกมา แล้วก็รักตัวเอง อยู่กับตัวเอง อยู่กับการงานของตัวเอง ไพ่ล่วงมาแม่หมออ่านเลยนะคะ คุณก็เลยเหมือนกับว่า พลังงานคุณก็เลยอยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างสวยงามนะคะ โดยไม่ต้องมีเขา เท่านั้นแหละ พอคุณดูแลตัวเองปุ๊บพลังงานเขากลายเป็นหนูอมุสิกะ ความเสียหายเกิดขึ้นในชีวิตของเขา สิ่งที่เขาเลือกไว้ในชีวิต สิ่งที่เขาเคยไม่ซื่อตรงไม่ซื่อสัตย์กับคุณ มันทำให้คนคนนี้เรียกได้ว่า อาจจะไปเสียรู้ในด้านของการงาน ถูกหลอกใช้งานฟรีไหม ลงทุนพลาดไหม อะไรแบบนี้ เกิดภาวะความเสียหายอย่างรุนแรงในชีวิต อดอดอยากอยากอยู่ๆมาก็เป็นหนี้ก้อนโตแบบไม่ทันตั้งตัวไหม อะไรแบบนี้ อีกความหมายหนึ่งคือตอนนี้เขาป่วยอยู่ด้วยไหมก็เป็นไปได้นะคะ เริ่มเกิดอาการตื่นรู้ขึ้นมาทันที กับสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณนะ จากความผิดพลาดของเขาอะไรอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะผิดพลาดในด้านของการงาน ผิดพลาดในด้านของการเลือกคนมาอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่คุณน่ะ เวลานี้เริ่มตื่นรู้ รู้สึกว่าอยากกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ รู้สึกได้ว่า อ๋อ เขาเหรอ เขาทำกับคุณแบบนี้ใช่ไหม เขาต้องรู้สึกได้อยู่แล้วค่ะ ไม่งั้นไพ่นรสิงห์จะไม่ออก เพราะมันเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่า เขาต้องการมาปลดล็อกตัวเขาเอง เพราะเขายังรู้สึกติดค้างกับคุณน่ะ ชลันทรเกิดขึ้น มันมีการสอดส่องมองกันอยู่จากที่ลับๆนะคะ ถามว่าส่องแล้วรู้สึกยังไง รู้สึกเครียดแค้นคุณยังบอกไม่ถูกเลย มีความรู้สึกเหมือนก็ไม่ชอบอะให้คนอื่นมาอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณเนี่ย คนคนนี้มีความรู้สึกโกรธทุกคนเลยที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณ มันหึงมันหวงอะ แต่มันทำอะไรไม่ได้ เพราะเขาเป็นคนที่เทคุณไปเองในอดีต เพราะฉะนั้นใดๆก็ตามความรู้สึกของคนคนนี้นะ เขารู้สึกว่าเขาจะต้องทวงความยุติธรรมกลับมา ยุติธรรมอะไรของแกวะ ยุติธรรมอะไรก่อน ทำชาวบ้านก็ไปทั่วเนี่ยฮะ ใดๆก็ตามคนคนนี้ มันคิดนะว่าจะหวนกลับมาในชีวิตของคุณ เพราะมีความรู้สึกเหมือนกับว่า เขาขาดคุณไม่ได้ การที่เขาเคยมีคุณอยู่ในชีวิตเวลาเขาเหน็ดเหนื่อยเวลาเขาเจ็บปวดเวลาเขาเสียใจคุณเคยปลอบประโลมเขา เคยเยียวยาใจเขาเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันคนคนนี้ตอนนี้กำลังลำบาก กำลังรู้สึกเหมือนกับว่าไม่เหลือใครอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับชวนให้คิดถึงคุณอีกครั้งไง คนที่เคยช่วยเหลือคนที่เคย support เขาในอดีต แต่เขาเลือกที่จะทิ้งคุณไป อาจจะเพราะเห็นแก่ผลประโยชน์หรือใดๆก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย คนคนนี้กำลังคิดถึงคุณมากแล้วก็รู้สึกว่าอยากได้รับการฮีลใจจากคุณอยากอะไรแบบเนี้ย ในขณะที่คุณเนาะแม่หมอมองว่า คุณแทบจะหันหลังเลยอะเท่าที่แม่หมอมองพลังงานคุณในวันนี้นะคุณเด็ดเดี่ยวไปแล้วอะค่ะ พระแม่ทุมาวดีนะคะเวลานี้ความรู้สึกของเขาคุณดูหน้าเขาสิเห็นไหม ความรู้สึกของเขามันเหมือนกับว่า มันเต็มไปด้วยความเสียใจอะ มีคนอยู่ข้างชีวิตก็เหมือนไม่มีคนที่เขาเลือกไว้ในชีวิตอะเพราะว่าไม่สามารถมา ช่วยเหลือหรือตอบโจทย์อะไรเขาได้เลยนอกจากมาถ่วงชีวิตของเขา เขาถึงได้คิดไงว่าโอ้โหการที่มีคุณอยู่ในชีวิตคุณช่วยเหลือเขาทุกอย่างเลยอะ แต่เขาอะก้าวผิดก้าวพลาดไปเลือกคนที่มันไม่ใช่แล้วไง แล้วชีวิตก็ตกต่ำลงตกต่ำลงจนลงจนลงอะไรแบบเนี้ยภายนอกเปลือกที่ลักษณะเหมือนกับว่าไม่น่าจะมีอะไรแต่จริงๆภายในมันไม่ใช่เลยนะเพื่อน หมุนหนี้ต่อหนี้ หมุนหนี้ต่อหนี้แทบจะเรียกได้ว่า เหมือนจะมีแต่ไม่มีมันคือเงินชนเงินน่ะ ไม่สามารถทำอะไรได้เลยมันเป็นความอดอยากแร้นแค้นนะคะหน้าไพ่มันขึ้นมาถึงขนาดนี้เลยนะ The Devil เกิดขึ้นโอ้โหส่องแล้วเป็นไฟลุกพลึบพลับ รู้สึกร้อนรุ่มค่ะเอาคุณออกจากจิตจากใจไม่ได้รู้สึกเหมือนอยากจะทวงคุณคืนยังไงอย่างนั้นเห็นคุณอยู่กับคนอื่นก็รู้สึกเหมือนกับว่ารู้สึกราคะมันเกิดขึ้นในชีวิตขึ้นมาทันทีเลยหึงหวงจัดเลยไม่ชอบเลยให้ใครอยู่ในพลังงานชีวิตคุณใครมาเกาะแกะชีวิตคุณคนคนนี้จะเหมือนกับว่าจะปั่นป่วนจะทวงคุณคืนยังไงอย่างนั้นอะ แต่ว่าทวงไม่ได้ใช่ไหมแม่บอกว่าทวงไม่ได้เพราะว่า ได้แต่หึงแต่หวงในพื้นที่ตัวเอง แต่ไม่แน่นะทางช่องทางโซเชียลถ้าเขาปลอมอวตารมาเขาอาจจะไปแสดงนิสัย แย่ๆแต่ทำเป็นว่าไม่ใช่ชื่อฉันอะไรแบบเนี้ย ภายใต้โพสต์คุณก็ได้ใครจะรู้ เพราะมันเป็นลักษณะไพ่ชลันทรขึ้นแปลว่าเขาต้องการปั่นป่วนคุณอะ เพราะไม่ต้องการให้คุณไปได้ดีกับใครเพราะสิ่งที่เขาคิดคือคุณต้องเป็นของเขาสิอะไรแบบเนี้ยตลกไหมแต่ตัวเขาเองเป็นคนที่เทไปเองเนี่ย ตอนนี้เหรอสิ่งที่เขามองคุณเนี่ย ทำไมคุณถึงสวยขึ้น ดูมีน้ำมีนวลนะไปเสริมอึมมาเปล่าเนี่ยทำหน้าไหมทำผิวมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยทำไมดูแล้วมันออร่าจังเลยดูแล้วสวยดูแล้ว เธอออกจากพลังงานฉันไปเธอสวยได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรแบบเนี้ยเธอมีเสน่ห์ขนาดนี้เหรอนี่คือสายตาที่เขามองคุณเพราะฉะนั้น ยิ่งคุณพัฒนาตัวเองดีมากในสายตาของตัวเองและคนรอบข้างเท่าไหร่แต่คุณไม่ได้อยู่ในชีวิตของเขาคนคนนี้จะหึงจะหวงคุณหนักมากๆค่ะเพราะเขาเสียดายคุณนั่นไงไม่ได้มีอะไรเลยนะ ก็แค่อยากได้คุณคืนแต่เขานั้นเป็นคนที่ทิ้งคุณไปเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ออราเคิลนะคะว่าไพ่ออราเคิลจะสรุปว่ายังไงนะคะ การที่เขาจะกลับมาในชีวิตของคุณนะมันไม่ได้ง่ายนักหรอกค่ะ ที่แน่ๆหนึ่งในนั้นที่เขาจะต้องทำคือเขาต้องเลือกละว่าเขาจะเลือกไปในทางไหน ถ้ามาเหยียบเรือสองแคมแบบเดิมอีกคุณไม่เอา และเผลอๆ คุณก็ไม่เอาเขาตั้งแต่ก้าวเข้ามาแล้วด้วย เพราะว่า มันกว่าที่คุณจะอยู่ได้แบบนี้ก็ สาหัสพอสมควรนะกว่าจะมาเป็นพลังงานราชาราชินีแบบนี้ค่ะ มันเป็นลักษณะเหมือนกับว่าแล้วมันขึ้นมาหลายใบด้วยคือมันเหมือนเข็ดหลาบไปเลยอะ่ะ มันก็เลยเหมือนกับว่า เหมือนคุณไม่อยากได้เขากลับมาแล้วอะค่ะอะไรแบบเนี้ย ในฝั่งของคุณในวันนี้นะแต่ใดๆก็ตามคนคนนี้มันอยากจะกลับมาในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะยากมากแค่ไหนก็ตามไม่ว่าคุณจะปฏิเสธเขากี่ครั้ง คนคนนี้ก็จะหาทางทู่ซี้ เข้ามาในชีวิตของคุณให้ได้นั่นแหละจนกว่าคุณจะใจอ่อนนั่นแหละ เขารู้สึกแบบนั้น ตอนนี้สิ่งที่เขามองคุณนะคุณสวยขึ้น ดูมีเสน่ห์มีคนเข้าหาคุณเยอะนะ มีคนทักเยอะนะอะไรแบบนี้ไม่งั้นเดวิลจะไม่ขึ้นหรอกว่าเขาสอดส่องแล้วเขารู้สึกเหมือนกับว่ามีคนมาจ้อแจ๊คุณเยอะเขาต้องการทวงคุณคืนแล้วเหมือนกับว่าเขาก็อยากจะเป็นหนึ่งในนั้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่เนื่องจากเขาเป็นคนทำร้ายคุณ มันก็เลยอยู่ในลักษณะที่เรียกได้ว่าต้องอยู่แบบไม่มีตัวตนไงอยู่แบบแอบๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่แบบแอบๆในที่นี้แม่หมอหมายถึงว่ากรณีเหมือนโซเชียลหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ บางทีเขาอาจจะมาส่องคุณไหม สร้างเฟซอวตารสร้างชื่ออวตารไหม ส่องอยู่ในชีวิตของคุณแต่ไม่คุณรู้ว่าคือเขาอะไรแบบเนี้ยมันเป็นความรู้สึกเหมือนคนอยากมีส่วนร่วมในชีวิตของคุณด้วยอะค่ะแต่เขาไม่สามารถกลับมาในชีวิตของคุณได้เลยเพราะเขาเป็นคนเทคุณไปเองก็เลยเหมือนสร้างตัวตนปลอมๆที่หวังว่าอยากจะได้เข้ามาอยู่ใน ชีวิตของคุณเป็นไปได้ไหมแม่บอกว่าเป็นไปได้นะ ตอนนี้มันเหมือนกับว่าพวกคุณยังไงก็ต้องห่างกัน จริงๆบางคนบอกว่าอาจจะเป็นช่วงวิบากกรรมแยกจากอะไรอย่างนี้นะ แต่แม่หมอมองว่าคุณไม่เอาเขาแล้วอะเพราะหน้าไพ่มันเป็นคนที่แบบว่าเจ็บแล้วจำอย่างนั้นเลยอะมันเป็นราชาราชินีอะค่ะ คุณจะมาเชื่อมั่นอะไรกับคนที่พลังงานเป็นเพียงแค่เด็กถือไม้เท้า ในเมื่อคุณเป็นราชาราชินีทั้งถือเหรียญถือถ้วย ถือไม้เท้า คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองแม้ไม่ต้องมีเขาอะคุณมีแต่ support เขาด้วยแต่เขาอะสร้างแต่ปัญหาหนักใจให้คุณ เพราะฉะนั้นแม่หมอมองว่าคุณคงไม่รับเขากลับมา แม้ว่าคนคนนี้จะวกกลับมาในชีวิตของคุณ น่าจะกลับมาไม่ได้ง่ายอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่าคุณผ่านความเจ็บปวดจนคุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณไม่อยากอีกแล้วว่าที่แม่หมอเห็นในวันนี้นะ ไม่รู้แหละว่าเป็นพลังงานเรื่องราวของใคร แต่วันนี้จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับแรนดอมวันนี้นะ ถ้าตรงก็น้อมรับกลับไปนะคะ ไม่ตรงไม่สบายใจวางไว้ตรงนี้นะคะ ทุกคนดูเป็นความบันเทิงนะสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบายค่ะ